ครับผมนาย siwakorn keawdang วันนี้ผมจะมาสาธิตการครอบ
สวัสดีครับผมนายเอกวันตาคำวันนี้จะมาต่อวงจรควบคุมกระบอกสูบสองห้านะครับ
กระบอกสูบด้วยวาล์วห้าทับสอง ทำงานด้วยลมกลับด้วยลมครับ
เนื่องจาก
อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับมีครับ
เราต้องใช้
สองทับสองทำงานด้วยลมกับด้วยสปริงครับ
วาล์วบังคับทิศทางลมห้าทับสองนะครับแต่เราไม่มีเราใช้วาล์ว
วาล์วสองสองทำงานด้วยลมกับด้วยสปริงเนี่ย
ห้าทับ
ตัวนี้สำคัญครับ
ห้าทับสองกับวาล์วบังคับทิศทางลม
วาล์วห้าทับสองทำงานด้วยลมกลับด้วยลมครับ
สามทับสองนะครับ ครับเรามาเริ่มต่อวงจรกันเลยนะครับ
แล้วก็ขาดไม่ได้ครับกระบอกสูบครับ
ขั้นตอนแรกนะครับ
แล้วอะไรครับ
เราต่อ
ทำการต่อลมครับจากตัวปรับปรุงคุณภาพลมครับ
เข้า วาล์วบังคับทิศทางลมสามทับสองนะครับ
อ่ามาที่ตัวแบ่งลมครับ
แล้วก็เข้าวาล์วห้าทับสองนะครับ ออกวาล์ว
ออกจากตัวแบ่งลมครับออกจากตัวแบ่งลมครับ
บังคับทิศทางลมเข้าวาล์วห้าทับสองนะครับ
เอาเข้าที่ตัวแบ่งอีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นครับ
ออกวาล์วห้าทับสองเข้ากระบอกสูบนะครับ
นำตัวแบ่งลมครับเข้าที่วาล์วสามสองครับทำงานด้วยปุ่มกดกับสปริง
ออกกระบอกสูบ
ก็
ย้อนเข้าวาล์วห้าทับสองนะครับ
นี่ครับ
ครับเรามาเริ่มวงจรกันเลยนะครับ
ออกจากวาล์วนี้ครับมารอที่วาล์วห้าทับสองครับ ออกจากวาล์วครับ
ครับพร้อมครับ
มาที่วาล์วสามสอง
ถามถึงตัวปิดเมื่อกี้
ได้สาม
แหลมลิ้นพอดีด้วย
วาล์วครับมาเข้าที่วาล์วห้าสองครับลมก็จะมารออยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ
เอาก่อน
ออกมาเข้าที่ตรงนี้ครับ
แล้วค่อยเรา
ตอนนี้ลมก็มารออยู่ที่ตรงนี้นะครับ ให้กระบอกสูบทำงานเราต้องออกจากวาล์วครับ
ดอกดาว
นี่กระบอกสูบ ตัวหนึ่งก็
ต้องดึงต้อง ได้ลืมแหมออก
การทำงานเราก็ปล่อยลมครับ เมื่อเรากดเนี่ยครับกระบอกสูบเคลื่อนที่ออกครับกระบอกสูบเคลื่อนที่กลับครับ เรียกไปของเรา
ตัดส่งกับอะ
บอกสูบครับก็เคลื่อนที่ออกไปครับนี่ก็ กลับมาครับ
เออ
เอามา เฮ้ย